โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILK กันด้วยนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ไหนจะอ่า ทางนู้นทางนี้นะครับ ไหมจะไม่ช็อตนะครับอ่าตอนนี้ผมก็ได้ซื้อไมค์มาใหม่แล้วนะฮะ อ่าคงไม่ขัดใจใครหลายๆคนแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างนะครับ สามารถอ่า คอมเมนต์ได้นะครับอ่าก็ ลงคลิปในรอบหนึ่งเดือน <laughs> โอเค ก็มาอัปเดต patch อ่าส่วนตัวผมนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้อัปเดตก็อัปเดตตามผมก็ได้นะครับ หรือผมลืมอะไรไปนะครับ ก็สามารถบอกผมได้นะครับ ก็ในร้านค้ามีบัตรเนาะ สำหรับใครที่ ขาดชุดนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะครับ รอแจกฟรีก็ได้นะครับ หรือไม่ก็รอของเฟสสองมาเลยนะครับ ก็สำหรับกล่องเลือกสัตว์ขี่นะครับ มีน้ำเต้ากับเขี้ยวเหล็กเนาะ พยัคฆ์เกาะ อ่า ถ้าจะให้เลือกนะครับ เก็บเพชรไว้ดีกว่านะครับ อ่า รูน โอเค ก็ซื้ออะไรเป็น quest ไปก่อนนะครับ โอเค ก็ช่วงนี้ไม่ได้อันนี้เลยเนาะ ก็จะเริ่มกลับมาแบบเต็มตัวแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ขาดแค่กล้องนะครับ ก็คงอีกนานอยู่นะครับ ไม่รู้สิ อาจจะนานก็ได้นะครับ โอเค ดูดิ แทบไม่ได้ล็อกอินเลยนะครับ ก็คือ สร้างบ้านอยู่นะครับ อ่า ใกล้จะได้ห้องเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ ยังไงอะ เสียงรอบข้างค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า ก็เลยไม่ค่อยได้ อ่า โอกาสทำคลิปเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคนที่ติดตามมาเนาะ โจมตีธาตุ เจาะธาตุ โอเค ดูดิ ขนาดนี้ฟ้ายังร้องอยู่อะ ก็อาจจะได้ยินอยู่นะครับ เพราะว่า โอเคนะ ผมถูกใจไมค์ตัวนี้มากเลยนะครับ โอ้ย วันนี้คุ้มค่าครับ ได้พันสอง เนี่ย ยี่สิบเจ็ด แล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะถึงสีทองเนี่ย สีทอง ปุ๊บผมก็หยุดแล้วนะ สำหรับตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองไปเล่น เรื่อยๆ สัก สักตาแล้วกันเนาะ ก็ ไม่ได้โหด ไม่ได้ตึงเหมือนใครบางคนแถวๆนี้นะครับ อ่า ตอนนี้คือแทบจะเหมือนผู้เล่นใหม่เลยนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะมีคนไหมนะครับ วันนี้วันศุกร์หรือเปล่า อ่ะมีด้วย บอทนะ เปิดมาก็เจอบอทเลยเหรอ <laughs> ดูดิ speed ยังแพ้บอทอยู่นะครับ ตั้งค่า frame rate สูงนะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ ก็เอาไปเล่นเกมนู้นมาซะนานนะครับ คือ อือ ติดนะ ติดเกมนู้น คือแบบ เห็นเดินแล้วแบบเสียมากเลย เสียพลังงานเขียวๆตรงเนี้ย อ่า แล้วก็สำหรับใครหลายๆคนนะครับ ที่อยากรู้เนาะว่าหลอดสีม่วงๆเนี่ยไว้ทำอะไรนะครับ จากเกม อ่ะ จะว่ายังไงอ่ะ เกมต้นฉบับเนาะ เขาเอาไว้เป็นมานาในการกด skill สัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย skill สัตว์ขี่อย่างเงี้ย อ่า จะใช้มานาตรงสีม่วงในการใช้นะครับ แต่สำหรับเซิร์ฟ เซิร์ฟนี้นะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เขาเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับ โบนัสความเสียหายธาตุหรือเปล่า ไอที่มาจากหินจิตวิญญาณอะไรสักอย่าง ลมมาทางเรานะครับ ก็ยิงแรงไปหน่อยแล้วกัน นี่เห็นไหม ก็เซิร์ฟนู้นนะ จะเป็นขีดแบบตรงๆเลยนะครับ ถ้าตรงขีดก็คือโดนแน่นอนนะครับ ไม่มีกะระยะแบบนี้นะ อันนี้แล้วแต่ลมล้วนๆเลย แต่ก็อย่างว่านะครับ เซิร์ฟนู้นคือ โอ้โห เชี่ยอะไรเนี่ย ตกมาเจมวีเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวค่อยไปไต่แล้วกันนะครับ ไม่ได้เล่นนาน ล่วงยับเลยอะ โอเค น่าจะชิวๆนะครับ ไต่ ไม่น่าจะซีเรียสอะไรมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ มีจับแมลงเข้ามานะครับ ขอดูก่อนว่ามีตัวอะไรเนาะ บิสกิตเนาะ อ่า เบียโกะ ชูซาคุ เกนบุ เตโชเหรอ อ่า มีชูชาคุกับเกนบุนะ ผู้เล่นใหม่เนาะ ก็เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับว่าเตโชกับชูชาคุเนาะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เกนบุนะครับ กับชูชาคุนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับ อ่า ในแรงค์ เจมวีนะครับ <laughs> อ่า เดี๋ยวทำคลิปแยกให้เนาะ อ่า จะไล่ทำให้ทุกตัวเลยนะครับ ตอนนี้ ค่อนข้าง อยู่ตัวแล้วนะครับ อ่า จะขยันทำให้เนาะ ก็ ทำเท่า เท่าที่ผมมีนะครับ อ่า ตัวที่ผมมีนะ ดูดิ ร้อยสามสิบใบ <laughs> บัตรม่วงอีกนิดหน่อยนะครับ หือ ของดอง อลังการงานสร้างมาก ดูดิ ร้อยกว่าไม่พอนะ มีกล่องเปิดอีก อันนี้มีสองร้อย ตอนนี้ต้องหาหินขัดเงานะครับ มีอยู่สิบสี่ใบนะ พรุ่งนี้น่าจะแบบ อ่า น่าจะลงกับตานบนะ สิบสี่ใบเนาะ น่าจะจองฝั่งหนึ่ง แล้วดูหิน หินมโนแอปเปิล <laughs> อ่า ก็พอมีอยู่นะของดองอ่ะ นี่ หนึ่งตัว อ่า แล้วก็โปลิงอีกนิดๆหน่อยๆนะ ประมาณ ห้าพัน ตัว อ่า สีนี่อีกสามตัว น่าจะเอาไปอัพอะไรสักตัวนี่แหละ นี่ไง เดี๋ยวมาจากไหนสองตัวเนี่ย ก็เต็มหมดแล้วนะ อ่ะ ก่อนไปนะครับ ก่อนท้ายนะ ก่อนทิ้งท้าย สำหรับตัวสีแดงที่ใครยังไม่รู้นะว่าเอาไว้ทำอะไร เขาไว้ทำแบบนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ สกิลเลเวลสามเนาะ สกิลเลเวลหนึ่งนะครับ ขอให้ลงสกิลหนึ่งนะครับ อ่า มันสุ่มนะ เราเลือกไม่ได้นะครับ แน่ อัพสกิลนะครับ สำหรับตัวสีม่วงๆ เอาไว้ปลุกพลังนะครับ แต่มันไม่คุ้มเนาะ ตัวสีแดงนะครับ คุ้มที่สุดแล้ว ขอเป็นสกิลหนึ่ง โอมเพียง เออ <laughs> โอ้หวานเจี๊ยบอะครับ <laughs> สวยสวยสวย โอเค ต้อนรับกลับมาแบบนี้ชื่นใจเลยฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับ อ่า กลับมา ยังไงอะ มา นิดนึง นิดนึง <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ อยาก อ่า อยากมาลอง ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ตั้งค่าอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ